สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม 2567 นะครับ จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการมวยตู้ก็จะวิจารณ์2รายการนะครับก็คือรายการ ศึกจ้าวมวยไทยนะครับแล้วก็รายการศึกจิตรเมืองนนท์นะครับไปดูคู่มวยนะครับคู่ที่ 1 รายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับมาตอนเที่ยง 15นะครับเทวฤทธิ์ PKP ยิมนะครับวันนี้เจอกับหยกเพชรสอมงคลการช่างนะครับคู่นี้สู้กัน116นะครับคู่นี้เคยเจอกันมานะครับเจ้าเทวฤทธิ์เนี่ยเคยชนะน็อกมานะครับที่เวทีสยามอ้อมน้อยนะครับวันนี้มารีแมตช์กันนะครับเจ้าเทวฤทธิ์มวยจากสงขลานะครับซ้อมนกยีนลาดกระบังนะครับผลงานไฟล่าสุดก็ชนะมงคลเพชรนะครับขณะที่คู่ชกนะครับมงคลเพชรมวยจากขอนแก่นนะครับซ้อมสอมงคลการช่างนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกยกที่3เจ้า เทวฤทธิ์นะครับไฟก่อนหน้านี้เจ้าเทวฤทธิ์ลดไม่ลงนะครับขณะนี้วันนี้ น้ำหนักก็ปกติแล้วนะครับวันนี้ชอบไปที่เจ้ามงคลเพชรนะครับเคยแพ้มา <coughs> วันนี้น่าจะแก้มือได้นะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับมานัดต่อแย้มสวนนะครับวันนี้ต่อน้ำหนัก2ปอนด์นะครับให้กับเจ้าเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับก็115ต่อ117นะครับมานัดก็มวยจากนครศรีนะครับซ้อมต่อแย้มสวนนะครับขณะที่เพชรอันดานี่มวยจากชุมพรนะครับซ้อมเกียรติยอดยิ่งครับผลงานไฟล่าสุดก็ แพ้กำปั้นทองนะครับคู่นี้ชอบไปที่มานัดนะครับมานัดต่อแย้มสวนแล้วก็คู่ที่3นะครับเพชรจักรจันทร์ช.5พยัคฆ์นะครับยอดมวยกทคนล่าสุดนะครับวันนี้เจอกับทูมอโรเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเจ้าเพชรจักรจันทร์นี่ มวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมสอสมหมายอยู่กับทีมงานเสียหมายนะครับก็มวยซ้ายฝีมือดีครบเครื่องนะครับ ผลงานไฟล่าสุดแพ้น็อกขุนศึกยอดขุนศึกเล็กนะครับแพ้น็อกขุนศึกเล็กก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้เจ้าแปะยิ้มนะครับหลังจากที่ได้ยอดมวยมานี่แพ้รวดเลยนะวันนี้ตั้งมุ่งมั่นตั้งใจเป็นพิเศษนะครับเพื่อที่จะปลดล็อกนะครับขณะที่คู่ชกเนี่ยทูมอโร่มวยจากบึงกาฬนะครับซ้อมเกียรติทรงฤทธิ์นะครับนี่ก็มวยซ้ายเหมือนกันนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ย ชนะเจ้ารักชุมพรนะครับคู่นี้วัดใจยอดมวยกทคนล่าสุดนะครับเพชรจักรจันทร์นะครับและก็คู่ที่4นะครับ ดีแลนบลูทีภูเก็ตมวยไทยนะครับนักชกจากออสเตรเลียนะครับเจอกับจักรเพชรนายกเอทสลานะครับเจ้าจักรเพชรเนี่ยมาแทนเจ้าเกียรติศักดิ์นะครับวันนี้ยังชอบไปที่ดีแลนนะครับมวยในรายการการเตรียมตัวฟิตซ้อมดีกว่านะครับมวยชอบช่อง3นะครับชอบเพชรจักรจันทร์ยอดมวยคนล่าสุดนะครับแล้วก็เจ้ามนัสนะครับเพชรจักรจันทร์แล้วก็มนัสนะครับส่วนรายการที่2นะครับรายการศึกจิตรเมืองนนท์นะครับทางช่อง JKN มาตอนบ่าย 2:35 นะครับคู่ที่1ก็เสือเก้าอโชคชัยนะครับเจอกับมนุษย์หินนะครับคู่นี้เวทเล็กๆนะครับ35กิโลคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเสือเก้านะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับเพชรนรสิงห์สอตะเคียนทองนะครับเจอกับบอนไซลูกสวนออโต้อาวันนักชกจากประเทศอินเดียนะครับคู่นี้ชกกัน114นะครับก็มาขาดด้วยกันทั้งคู่นะ มา 113.5 นะครับคู่นี้ชอบไปที่บอนไซนะครับบอนไซออโต้ R1 นะครับแล้วก็คู่ที่3ครับสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับวันนี้เจอกับเจ้าหยกเมส่วนผู้กองโอ่งตอมอนะครับคู่นี้ชอบสมิงเดชนะครับและก็คู่ที่4นะครับวัชรพลแสงมรกตนะครับวันนี้เจอกับเขี้ยวฉลามน้ำแพรลูกสาวกำนันกุ้งนะครับ ก็วัชรพลนี่มวยจากชัยภูมินะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะน็อกยกที่1เจ้า หลักเพชรนะครับขณะที่เขี้ยวฉลามนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีแพ้น็อกยกที่2เจ้าโชคชาญชัยนะครับคู่นี้ชอบไปที่วัชรพลนะครับแล้วก็คู่ที่5นะครับจงสนั่นลูกเขาขวางครับเจอกับฉลามขาวจิตเมืองนนท์นะครับคู่นี้ชอบจงสนั่นนะครับและก็คู่ที่6นะครับเพชรนรินทร์ปปวิทย์นะครับวันนี้เจอกับรัฐพลเกียรติพลทิพย์นะครับเจ้าเพชรนรินทร์นี่มวยจากกาฬสินธุ์นะครับก็มวยเข่าครับสูงยาวเข่าแหลมผลงานก็มีแพ้นิเชานะครับไฟล่าสุดขณะที่คู่ชกนะครับรัฐพลนะครับรัฐพลนี่มวยจากสุราษฎร์นะครับไฟล่าสุดเนี่ยแพ้เจ้าไข่จิตเมืองนนท์นะครับและก็คู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรนรินทร์นะครับเพชรนรินทร์ปประวิทย์นะครับและก็คู่ที่7นะครับคู่เอกครับอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าอเล็กเพชรรุ่งเรืองนักชกจากอิตาลีนะครับวันนี้เจอกับธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์นะครับอเล็กเนี่ยประเภทมวยขวาสูงยาวนะครับผลงานไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่3เจ้าผิวผ่องขณะที่ธงสยามนี่มวยกรุงเทพนะครับซ้อมเกียรติทรงฤทธิ์ครับไฟล่าสุดก็แพ้พรพิทักษ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่อเล็กนะครับอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับมวยชอบรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับชอบคู่เอกนะครับชอบอเล็กนะครับแล้วก็ชอบเพชรนรินทร์นะครับอเล็กเพชรนรินทร์นะครับอเล็กเพชรนรินทร์แล้วก็ชอบคู่ที่4เจ้าวัชรพลนะครับอเล็กเพชรนรินทร์และก็วัชรพลนะครับ